ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่หกร้อยหกสิบหกทำลายเจ้า แม่ทัพใหญ่เซียวตายยังไงใช่เจ้าข้าหรือเปล่าสีหน้ากู้ชูหนวนเย็นชาน้ำเสียงเยือกเย็นไม่รู้ว่าความเกียจคร้านอย่างก่อนหน้านี้หายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ กู้ชูหยุนเหล่ตามองดูกู้ชูหนวนหัวเราะเหมือนอย่างดอกไม้บานสะพรั่งพร้อมพูดขึ้นว่าข้าก็อยากที่จะฆ่าเขาเสียดายที่ตาแก่คนนั้นตายเร็วเกินไป รอเมื่อข้าไปถึงเขาก็ตายแล้ว เจ้าไปถึงก่อนข้าหรือว่าไปถึงทีหลังข้า ทีหลัง งั้นเจ้าไปหาแม่ทัพใหญ่เซียวก่อนหน้าข้าด้วยเรื่องอะไร ดูจากใบหน้าของกู้ชูหนวนดูไม่ออกว่านางเชื่อหรือไม่ แต่สามารถดูออกว่าอารมณ์ของนางตอนนี้ไม่ดีอย่างที่สุด กู้ชูหยุนเงียบนานสักพักที่ไม่พูดไม่จา ความอดทนของข้าในตอนนี้มีจำกัด เจ้าอยากทำอะไรที่ทำให้ตนเองต้องเสียใจกู้ชูหนวนพูดขึ้นอย่างเย็นชา กู้ชูหยุนกัดฟัน พูดขึ้นว่าข้าไปที่จวนแม่ทัพเพื่ออยากถามเรื่องเกี่ยวกับเผ่าหยกกลับคิดไม่ถึงว่าแม่ทัพใหญ่เซียวรู้ว่าข้าไม่ใช่ลูกสาวของพระชายาอยู่ท่าทีที่มีต่อข้าย่ำแย่อย่างมาก ยังขับไล่ข้าออกมา แค่นี้หรือ ไม่ว่าเจ้าจะเชื่อหรือไม่นี่ก็คือความจริง พลังวิทยายุทธของเจ้าจะอธิบายว่าอย่างไร เจอเรื่องอัศจรรย์ในงานชุมนุมสวินหลง จึงได้เรียนรู้วิชาวิทยายุทธมาบ้าง เจอเรื่องอัศจรรย์แล้วก็สามารถฝึกฝนจนมีพลังวิทยายุทธสูงส่งขนาดนี้เลยหรือกู้ชูหยุน เจ้าเห็นว่าตนเองโง่หรือเห็นว่าคนอื่นโง่ ไม่อย่างนั้นเจ้าเห็นว่าอย่างไรล่ะ ไอลีนโนเวล ข้าไม่อยากรู้ว่าทำไมจู้เจ้าถึงมีพลังวิทยายุทธเพิ่มมากขึ้นขนาดนี้ข้าเพียงแค่อยากรู้อำนาจเบื้องหลังของเจ้าคืออะไร อำนาจเบื้องหลังของข้า ฮ่าฮ่า เจ้านึกว่าข้าเป็นเหมือนเจ้า มีที่พึ่งที่แข็งแกร่งขนาดนั้นหรือข้าเป็นเพียงคุณหนูรองของจวนเฉิงเซี่ยงเท่านั้นเอง เพียงแค่จวนเฉิงเซี่ยงสามารถรู้เรื่องเกี่ยวกับเผ่าหยกหรือ เรื่องของเผ่าหยก ข้ารู้มาจากหนังสือเลือด กู้ชูหนวนหัวเราะ พวกเย่จิงหานก็หัวเราะเย้ย เหตุผลแบบนี้ง่ายเกินไป คนปกติหรือจะรู้เรื่องของเผ่าหยก ความลับของกู้ชูหยุนนั้นมีเยอะมาก และแล้ว ตอนนี้สิ่งที่กู้ชูหนวนกับเย่จิงหานอยากรู้ที่สุดก็คือใครเป็นคนฆ่าแม่ทัพใหญ่เซียวใครเป็นคนแย่งมุกมังกรไปตลอดจนพวกเขาเป็นพี่น้องกันหรือไม่ หากพวกเขาเป็นพี่น้องกันพวกเขาไม่อยากที่จะเชื่อและก็ไม่สามารถยอมรับได้ กู้ชูหนวนจับปลายคางของนางเงยขึ้นบีบบังคับให้กู้ชูหยุนมองดูนางพร้อมพูดขึ้นอย่างเย็นชาว่ามุกมังกรทั้งเจ็ดอยู่ที่ไหน ข้าไม่รู้ ดีมากใบหน้าใบนี้ของเจ้างดงามดีลูบคลำดูแล้วทั้งเรียบเนียนทั้งนุ่มนวล แต่ข้าเกลียดใบหน้าใบนี้ของเจ้า ดังนั้น กู้ชูหนวนพลิกฝ่ามือมีดแวววาวเล่มหนึ่งปรากฏอยู่ในมือ นางหัวเราะอย่างชั่วร้ายพร้อมพูดขึ้นว่าข้าไม่ต้องใช้งูพิษกัดเจ้าข้าทำลายเจ้าด้วยมือของข้าเองก็ไม่เลว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่หกร้อยหกสิบเจ็ดข้าไม่รู้ พูดเสร็จมือกู้ชูหนวนออกแรงบนคอกู้ชูหยุนปรากฏแผลเพิ่มขึ้นเลือดสดๆค่อยๆไหลผ่านลำคอขาวผ่องของนางราวกับดอกบัวโลหิตบานสะพรั่ง กู้ชูหยุนเจ็บปวด เอื้อมมือไปปิดคออย่างทรมานกลับคิดไม่ถึงว่ามือขวาถูกกู้ชูหนวนหักอย่างจัง อากมีดพลั้งมือไปกรีดไม่โดนใบหน้าของเจ้า กรีดผ่านบนคอไปแต่ยังดีแผลนี้ไม่ลึกไม่บาดคอของเจ้าขาด กู้ชูหนวนที่ควรพูดข้าก็พูดหมดแล้ว เจ้ายังอยากทำยังไงอีก คำตอบของเจ้าข้าไม่พอใจ และเมื่อข้าไม่พอใจ เรื่องบ้าคลั่งยังไงก็สามารถทำได้ กู้ชูหนวนออกแรงมือมือข้างซ้ายกู้ชูหยุนก็ถูกหักอีก นางเจ็บปวดทรมานมากจนแทบขาดหายใจ มือทั้งสองข้างถูกหักทำได้เพียงปล่อยให้กู้ชูหนวนทำตามอำเภอใจความรู้สึกแบบนี้ไม่ดีอย่างมาก ข้านับถึงสามหากเจ้าไม่พูดแผลต่อไปข้าจะกรีดบนใบหน้าของเจ้าใบหน้างดงามราวกับดอกไม้แบบนี้ไม่รู้ว่าจะมีคนเสียดายมากแค่ไหน หนึ่งในนั้นคงเป็นอาจารย์สร้างกวน หนึ่ง ในใจกู้ชูหยุนอัดแน่นความเฉยเมยบนใบหน้าหายไปอย่างไร้ร่องรอยแต่แรกแล้ว สอง กู้ชูหยุนกำลังลังเลอยู่ว่าจะพูดดีไหมหรือจะพูดยังไงมีดของกู้ชูหนวนก็กรีดลงมาอย่างรุนแรง บนใบหน้าเจ็บปวดเลือดอุ่นๆก็ค่อยๆหยดลงไหลผ่านบนใบหน้าของนางกู้ชูหยุนตกตะลึงจนลืมความเจ็บปวดบนใบหน้า นางร้องตะโกนพูดขึ้นว่ากู้ชูหนวน เจ้าจะนับถึงสามไม่ใช่หรือ ไอหยา เหมือนข้าจะนับผิดไปเรานับกันใหม่ดีไหมพี่รองเจ้าก็รู้ข้าเป็นแค่คนไม่ได้เรื่องคนทั้งใต้ล่าต่างก็รู้ว่าคุณหนูสามจวนเฉิงเซี่ยงไม่มีการศึกษาอ่านหนังสือไม่ออก กู้ชูหยุนโกรธแทบบ้า ไม่มีการศึกษา อ่านหนังสือไม่ออก นางไม่อายหรือ ผู้ชนะเลิศงานชุมนุมแข่งขันบุญกล้าพูดว่าตนเองไม่มีความรู้ เห็นได้ชัดว่าล้อนางเล่น ข้าเริ่มนับใหม่นะหากนับผิดพี่รองอย่าโกรธนะ หนึ่ง แควก ใบหน้ากู้ชูหยุนเจ็บปวดขึ้นมาอีกเลือดสดๆหยดไหลลงที่เท้าของนางเปื้อนกระโปรงของนางจนแดง นางแทบไม่กล้าคิดเลยว่าตนเองเสียโฉมแล้วหรือยัง กู้ชูหนวนรีบพูดขึ้นว่าพี่รองข้าไม่ได้ตั้งใจจริงๆครั้งนี้มีดเบี้ยวไป แต่ยังดีที่ทั้งสองแผลไม่ลึกหากรักษาน่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แต่ไม่รู้ว่าแผลที่สามจะลึกไหม หรือว่าเรานับใหม่กันอีกครั้งครั้งนี้ข้าจะตั้งใจนับให้ดีกู้ชูหนวนพูดขึ้นอย่างน่าสงสาร กู้ชูหยุนยับยั้งความโกรธทั้งหมดไว้กัดฟันพร้อมพูดขึ้นว่าข้าไม่รู้ว่าใครฆ่าแม่ทัพใหญ่เซียวแต่เจ้าลองไปหาที่เผ่าเทียนเฟินดูมุกมังกรน่าจะเป็นพวกเขาแย่งไปข้ารู้เพียงเท่านี้ต่อให้เจ้าทำให้ข้าเสียโฉมข้าก็ไม่รู้ ยินดีต้อนรับเข้า สู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่หกร้อยหกสิบแปด เสียโฉม เผ่าเทียนเฟินเป็นเผ่าเทียนเฟินอีกแล้ว นางก็รู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องเกี่ยวข้องกับเผ่าเทียนเฟินแน่ แล้วเจ้าเกี่ยวข้องอะไรกับเผ่าเทียนเฟิน ไม่เกี่ยวข้องกัน ฮ่าฮ่า กู้ชูหนวนหัวเราะเยอะยังไม่ทันได้พูดอะไรฝูกวงก็มาปรากฏทันทีในมือถือหนังสือเลือดไว้หนึ่งฉบับคุกเข่าข้างหน้าอยู่ตรงหน้ากู้ชูหนวน นายหญิงกู้หนังสือเลือดนำมาแล้วสีหน้าฝูกวงเคร่งขรึมราวกับมีคำพูดมากมายสุดท้ายกลับพูดได้เพียงประโยคเดียว ในใจกู้ชูหนวนกระตุกไม่กล้าที่จะยื่นมือไปรับหนังสือเลือดฉบับนั้นมา เจียงเสวียออกมาตามหลังฝูกวงเย่จิงหานหันไปมองเจียงเสวีย สีหน้าเจียงเสวียค่อนข้างไม่ดีทำได้เพียงพยักหัวอย่างแข็งทื่อ ทั้งสองคนมีท่าทีแบบนี้เท่ากับว่าที่กู้ชูหยุนพูดเป็นความจริงสีหน้ากู้ชูหนวนกับเย่จิงหานย่ำแย่อย่างที่สุดบรรยากาศต่ำลงอย่างเรื่อยๆทุกคนต่างแทบกลั้นหายใจ ไม่มีใครสามารถยอมรับได้ว่าสามีภรรยาที่รักใคร่กันจู่ๆก็กลายเป็นพี่น้องกัน มือของกู้ชูหนวนที่ยื่นออกไปค่อนข้างสั่นเทาสุดท้ายกัดฟันรับเอาหนังสือเลือดมาแล้วอ่านทีละคำยิ่งอ่าน สีหน้ากู้ชูหนวนก็ยิ่งย่ำแย่สุดท้ายแทบพูดได้ว่าขาวซีด เย่จิงหานยืนอยู่ด้านข้างนางสายตามองไปที่เนื้อหาในหนังสือเลือด ในนั้นเขียนไว้ว่ากู้ชูหนวนเป็นลูกาของพระชายาอยู่กับอดีตฮ่องเต้เพราะเผ่าเทียนเฟินตามมาไล่ฆ่าพระชายาอยู่จึงจำต้องปกปิดสถานะแล้วแต่งงานเป็นภรรยาของกู้เฉิงเซี่ยงพระชายาอยู่รู้ตัวดีว่าตนเองเหลือเวลาไม่มากอยากให้พวกผู้อาวุโสเผ่าหยกเห็นแก่ที่นางช่วยตามหามุกมังกรได้สองอันให้อภัยและยอมรับกู้ชูหนวน เย่จิงหานคุกเข่าลงดวงตาทั้งคู่จ้องมองดูเนื้อหาในหนังสือเลือดอย่างอำมหิต สักพักเขาสั่งคนไปเอาเศษผ้าอีกผืนหนึ่งมาบนผ้าเขียนไว้ว่าเย่จิงหานลูกชายของข้า ถึงแม้เนื้อหาไม่เหมือนกันแต่ลายมือเหมือนกันสวยงดงามงามแฝงไปด้วยความสง่าเผด็จการ หรือว่า พวกเขาสองคนเป็นพี่น้องกันจริงๆหรือ ฝูกวงไปสำนักอสุราพาผู้อาวุโสหกท่านมา ผู้อาวุโสหกชอบดื่มเหล้าป่านนี้คงเมาแล้ว ต่อให้เมาก็ต้องลากตัวมา ข้าจะถามนางด้วยตนเอง ตอนที่กู้ชูหนวนพูดประโยคนี้ไม่มีใครรู้ว่านางหวาดกลัวแค่ไหน ฝูกวงพยักหัวอย่างหนักแน่นแล้วก็หายใจตัวอีกครั้ง กู้ชูหยุนหัวเราะเสียงดังพร้อมพูดขึ้นว่า เดิมพวกเจ้าก็เป็นพี่น้องกันอยู่แล้วต่อให้เจ้าถามคนอีกมากมายแค่ไหน พวกเจ้าก็เป็นพี่น้องกันฮ่าฮ่า กู้ชูหนวนเจ้าอวดดีมาตลอดไม่ใช่หรือเจ้า อาก ไม่รอให้กู้ชูหนวนได้ลงมือขลุ่ยหยกขาวในมือของเย่จิงหานไม่รู้ว่าเคลื่อนไหวตั้งแต่เมื่อไรขลุ่ยหยกขาวของเขาล่องลอยไปในอากาศแล้วกรีดหลายครั้งใบหน้างดงามขาวผ่องของกู้ชูหยุนปรากฏเป็นรอยแผลเป็นมากมาย รอยแผลเป็นนั้นเป็นเหมือนอย่างโดนมีดฟันกากบาดอย่างทียิบน่ากลัวน่าสยดสยอง เลือดไหลออกมาอย่างมากมายจนลำคอเสื้อผ้าของนางแดงไปหมด พร้อมทั้งพื้นก็แดงเต็มพื้น ทุกคนตกตะลึงหญิงงามล่มเมืองคนหนึ่งกลายเป็นคนหน้าตาอุบาทคนนั้นในทันใดและบาดแผลนั้นก็ลึกมากทุกแผลแทบจะบาดลึกถึงกระดูกทั่วทั้งใบหน้านอกจากตาแทบจะไม่มีส่วนไหนสมบูรณ์ ใบหน้าใบนี้ของกู้ชูหยุนถือว่าเสียโฉมแล้วต่อให้เป็นเทพเทวดาก็ช่วยนางไม่ได้แล้ว อาก กู้ชูหยุนกรีดร้องขึ้นมาร้องตะโกนอย่างบ้าคลั่งว่าใบหน้าของข้าใบหน้าของข้า อาก ในใจกู้ชูหนวนว่างเปล่าไม่มีเรี่ยวแรงไปสนใจความน่าสังเวชของกู้ชูหยุนแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่หกร้อยหกสิบเก้า บีบบังคับให้ยอมสารภาพ หากไม่ใช่เพราะการตายของแม่ทัพใหญ่เซียวยังเป็นปริศนาจึงต้องเก็บกู้ชูหยุนไว้ไม่อย่างนั้นนางคงตายแต่แรกแล้ว กู้ชูหนวนออกมาจากห้องลงโทษนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ นางเองก็ไม่รู้ตัว ภายในเรือนอุ่นกู้ชูหนวนกับเย่จิงหานต่างมองหน้ากันแล้วก็ไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไร พี่น้องกันหน้าขำ เป็นสามีภรรยากันอยู่ดีๆกลายเปลี่ยนเป็นพี่น้องใครจะรับได้ สุดท้ายเย่จิงหานพูดปลอบขึ้นว่าแค่หนังสือเลือดฉบับหนึ่งสามารถยืนยันอะไรได้ลายมือยังสามารถปลอมแปลงกันได้ กู้ชูหนวนยิ้มหัวเราะ ก่อนหน้านี้นางคิดมาตลอดว่ากู้ชูหยุนเป็นคนฆ่าแม่ทัพใหญ่เซียวจากการสอบสวนเมื่อกี้นางเชื่อว่ากู้ชูหยุนไม่ได้ฆ่าแม่ทัพใหญ่เซียว แต่นางก็เชื่อว่ากู้ชูหยุนไม่มีความสามารถในการไปปลอมแปลงลายมือ นอกเสียจากนางมีคนอยู่เบื้องหลัง ท่านอ๋องผู้อาวุโสหกมาถึงแล้วแต่ผู้อาวุโสหกเมาอย่างมาก เขา พาเข้ามา เสียงปังดังขึ้นบานประตูใหญ่ถูกเปิดออก ฟุกวงกับเจียงเสวียแบกผู้อาวุโสหกเข้ามา ใบหน้าผู้อาวุโสหกแดงระเรื่อกลิ่นเหล้าฟุ้งเต็มตัวมามาอย่างที่สุด กู้ชูหนวนตักน้ำเย็นมาหนึ่งกะละมัง แล้วราดใส่หน้าของเขา น้ำเย็นหนึ่งกะละมังถูกราดลงไปผู้อาวุโสหกเพียงแค่พลิกตัวขมวดคิ้วอย่างไม่พอใจแล้วก็นอนต่อ ผู้อาวุโสหกข้ามีเรื่องสำคัญจะถามเจ้า เจ้ารีบฟื้นขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ดื่มดื่มด้วยกัน กู้ชูหนวนคว้าจับคอเสื้อของเขาพร้อมพูดขึ้นด้วยท่าทีไม่พอใจว่าข้าขอสั่งเจ้าในฐานะหัวหน้าเผ่ารีบฟื้นขึ้นมาเดี๋ยวนี้ เย่จิงหานขมวดคิ้ว หัวหน้าเผ่า นางเป็นหัวหน้าเผ่าของเผ่าหยก เคยคิดถึงสถานะของนางมากมายมีเพียงอย่างเดียวที่ไม่คาดคิดก็คือนางเป็นหัวหน้าเผ่าของเผ่าหยก หากนางเป็นลูกสาวของท่านแม่เผ่าหยกควรที่จะเกลียดชังนางไม่ใช่หรือทำไมถึงให้นางเป็นหัวหน้าเผ่า คำว่าคำสั่งหัวหน้าเผ่าทำให้ผู้อาวุโสหกฟื้นตื่นขึ้นมาเขาลืมตาขึ้นอย่างอ่อนล้าพร้อมพูดขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้นข้าก่อเรื่องอีกแล้วหรือ ข้าถามเจ้า แม่ของข้าคือใคร แม่ของเจ้า แม่ของเจ้าก็เป็นแม่ของเจ้าไง เสียงลมหายใจอย่างเป็นจังหวะดังขึ้นมาอีกครั้งผู้อาวุโสหกเพิ่งพูดเพียงประโยคเดียวก็ล้มนอนลงอีกครั้งแล้ว กู้ชูหนวนโกรธมากจนสั่งคนเอาน้ำเย็นหลายอ่างเทบบนใบหน้าของเขา อ่างแรกเทลงไปไม่มีปฏิกิริยาตอบสนอง หลายเทลงไป ก็ไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองสักนิด กู้ชูหนวนพูดขึ้นอย่างเย็นชาว่าข้าไม่สนว่าเจ้าเมาจริงหรือแกล้งเมาหากเจ้ายังไม่ฟื้นขึ้นมา ข้าจะใช้น้ำร้อนราดเจ้า เงียบ เงียบอย่างผิดปกตินอกจากเสียงลมหายใจก็ไม่มีเสียงอะไรอีก ฝูกวงเอาน้ำร้อนมาราดเขาให้ตื่นขึ้นมา อา นายหญิงกู้ นี่ ทำให้เสียชีวิตได้นะหรือว่า นี่คือคำสั่ง ขอรับ สักพักฝูกวงยกอ่างน้ำร้อนมาแต่เขาไม่กล้าราดลงไป ยังไงผู้อาวุโสหกก็เป็นผู้อาวุโสในเผ่าที่มีชื่อเสียงเขาจะกล้า ราดลงไป ชิงเฟิงเจียงเสวียกับฝูกวงยังอยากพูดโน้มน้าวคำสั่งกู้ชูหนวนก็ดังขึ้นก่อนแล้ว ท่าทีของนางเคร่งขรึมฝูกวงไม่กล้าขัดคำสั่งจำต้องหลับตาราดลงไป น้ำร้อนราดลงไปทุกคนต่างไม่กล้ามองผู้อาวุโสหกแต่ผู้อาวุโสหกกลับพลิกตัวหลบน้ำร้อนเดือดนั่นไปได้พอดี มองเห็นภาพนี้กู้ชูหนวนกับเย่จิงหานต่างเข้าใจอะไรบ้างแล้ว กู้ชูหนวนหัวเราะอย่างเยือกเย็นพร้อมพูดขึ้นว่าแกล้งโง่ใช่ไหมได้วันนี้หากเจ้าไม่บอกข้างานสถานะหัวหน้าเผ่าของเผ่าหยกข้าไม่เป็นแล้ว พวกเจ้าใครอยากเป็นก็เป็นไปเลยมุกมังกรก็ไปตามหาเอง ยังไม่ตอบสนอง กู้ชูหนวนล้วงเอาป้ายสัญลักษณ์หัวหน้าเผ่าออกมาโยนให้กับผู้อาวุโสหก ข้าจะกลับไปบอกผู้อาวุโสทุกคนเดี๋ยวนี้ว่าเจ้าบีบบังคับให้ข้าสละสถานะหัวหน้าเผ่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออดิโอโนเวล บทที่หกร้อยเจ็ดสิบนางคือคนเผ่าหยก เย่จิงหานพูดขึ้นว่าชิงเฟิงมีคำสั่งลงไปผู้อาวุโสหกของเผ่าหยกดื่มเหล้าเมาจนเสียงานถูกกู้ชูหนวนจับได้ ผู้อาวุโสหกกลัวว่าเผ่าหยกจะตำหนิเขา จึงบีบบังคับให้กู้ชูหนวนสละตำแหน่งหัวหน้าเผ่า กู้ชูหนวนผู้สนับสนุนอีกว่าใช่ผู้อาวุโสหกแกล้งเมาอาละวาดที่จริงได้หมายปองตำแหน่งหัวหน้าเผ่ามานานแล้ว เขายังคิดลอบทำร้ายข้า โชคดีที่ข้าดวงแข็ง จึงยังไม่ตาย ฟังกู้ชูหนวนกับเย่จิงหานยิ่งพูดก็ยิ่งเกินเหตุและยังสั่งคนไปป่าวประกาศจนทั่วทั้งแผ่นดินกู้ชูหนวนก็เตรียมเดินทางไปยังเผ่าหยก ผู้อาวุโสหกแกล้งต่อไปไม่ไหวแล้วเขาเรอเล่าออกมากลอกตามองบนพร้อมพูดขึ้นว่าข้าดื่มไปเยอะจริงๆแต่ข้าก็ยังมีสติอยู่ แม่ของข้าเป็นใครใช่พระชายาอยู่ไหม ผู้อาวุโสหกลุกรีลุกรนขึ้นมาพร้อมพูดขึ้นว่าคือจู่ๆข้าก็คิดขึ้นมาได้ว่ายังมีธุระจัดการยังไม่เสร็จ ข้าขอกลับไปจัดการก่อน ปังปังปัง บานประตูทั้งหมด ถูกปิดคนของเย่จิงหานทั้งหมดเตรียมพร้อม ท่าทีเตรียมพร้อมหากผู้อาวุโสหกกล้าขัดขืนพวกเขาก็พร้อมผู้อาวุโสหก ไปอย่าอาหนวนเรื่องเก่าเรื่องแก่ผ่านไปแล้วข้าจะไปรู้ได้อย่างไร เจ้าไปถามผู้อาวุโสใหญ่ดูไหมผู้อาวุโสใหญ่น่าจะรู้ดี จากที่นี่ไปถึงเผ่าหยกไกลเกินไปข้ารอไม่ไหว ตอนนี้ข้าขอสั่งเจ้าในฐานะหัวหน้าเผ่ารีบพูดมา อาหนวน ว่ามา กู้ชูหนวนเคร่งขรึมสีหน้าจริงจังไม่มีวี่แววล้อเล่นเลยสักนิด ผู้อาวุโสหกรู้ดีว่านางจริงจังอย่างมาก หากเขาไม่พูดคงถูกไล่ออกจากเผ่าหยกจริงๆแน่ เรื่องนี้ข้ารู้ไม่มากจริงๆเจ้ารู้แค่ไหนก็พูดแค่นั้น จะว่าไปเรื่องก็ยาว ข้าใช่ลูกสาวของพระชายาอยู่หรือไม่ใช่ ผู้อาวุโสหกตบหัวของตนเองเรื่องเก่าแก่ที่ผ่านมาเขาไม่อยากที่จะไปคิดถึงอีกจริงๆเรื่องที่ผ่านมาเมื่อพูดขึ้นมาอีก ก็เหมือนอย่างการเอาเกลือราดบาดแผล สีหน้ากู้ชูหนวลขาวซีดร่างกายโอนเอ็นโซไปหลายก้าว สิ่งที่นางกลัวที่สุดเกิดขึ้นแล้ว สีหน้าเย่จิงหานแย่ยิ่งกว่ากู้ชูหนวน เขาไม่เชื่อไม่เชื่ออย่างเด็ดขาด ถ้านางเป็นลูกสาวของพระชายาอยู่ แล้วทำไมนางถึงกลายเป็นหัวหน้าเผ่าของเผ่าหยกเผ่าหยกเกลียดชังพระชายาอยู่มากไม่ใช่หรือเย่จิงหานพูดขึ้น ใช่ แต่ยังไงยู่เอ๋อก็เป็นธิดาเทพของเผ่าหยกต่อให้นางฝ่าฝืนกฎของเผ่า ก็ยังคงเป็นคนของเผ่าหยก ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพียงแค่หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe ของท่านก็เป็นการส่งกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคลิปใหม่ๆแล้วครับขอบคุณครับ สนับสนุนช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณาหรือกด Super Thanks ก็ได้ครับ และสามารถติดตามข่าวสารต่างๆของทางช่องได้ที่ชุมชนของช่อง ออดิโอโนเวล ครับ